10 ลักษณะนี้ที่บ่งบอกว่าลูกของคุณแม่โตขึ้นมาฉลาดแน่นอน มีลักษณะอย่างไรบ้าง เดี๋ยววันนี้คุณแม่ๆไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอดแล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะวันนี้จะพูดถึง 10 ลักษณะอาการของเด็กที่โตขึ้นมาจะเป็นเด็กที่ฉลาดหรือว่า IQ ดีมีลักษณะอย่างไรบ้างที่คุณแม่ต้องสังเกตกันความฉลาดของลูกหรือ IQ ที่ดีของลูกเนี่ย ส่วนใหญ่เลยนะคะมาจากกรรมพันธุ์กรรมพันธุ์นี้เป็นส่วนสำคัญนะคะที่ทำให้ลูกฉลาดรองลงมาก็คือเรื่องของการอบรมเลี้ยงดูนะคะการ สิ่งแวดล้อมหรือว่าอาหารนะคะก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้ลูกของเราฉลาดแต่ว่าการกระตุ้นพัฒนาการคุณพ่อคุณแม่พี่เลี้ยงดูนี่นะคะก็เป็นสิ่งที่จะช่วยกระตุ้นให้ลูกของเรามี IQ ดีและก็มี EQ ดีนั่นเองค่ะคราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าลักษณะแบบไหนที่ลูกของเรานะคะจะโตขึ้นมาแล้วเป็นเด็กที่ฉลาดสิ่งแรกเลยนะคะก็คือเด็กเนี่ยเมื่อเริ่มโตขึ้นมาเนี่ยจะค้นพบตัวเองนะว่าตัวเองเนี่ยชอบในสิ่งไหนนะชอบร้องเพลงชอบอ่านหนังสือชอบศึกษาอะไรต่างๆนะคะเขาจะมีความสนใจโดยที่เราไม่ต้องบอกต้องสอนนะเราไม่ต้องชี้แนะเขาจะชอบของเขาเองอันนี้แสดงว่าเขาค้นพบตัวเองได้เร็วเขามีความฉลาดทางอารมณ์หรือว่าทาง IQ เนี่ยได้เร็วมากๆเลยเพราะฉะนั้นเราควรที่จะให้ความคิดที่เป็นอิสระความคิดสร้างสรรค์ให้กับลูกแล้วเราก็มีหน้าที่สนับสนุนนะคะเพื่อให้เขามีความฉลาดทางสติปัญญานะคะหรือว่าเป็นอัจฉริยะในด้านนั้นเลยนะคะสิ่งที่2นะคะลักษณะที่2ที่บ่งบอกว่าลูกของเราโตขึ้นมาแล้วจะฉลาดก็คือเด็กจะไม่ค่อยอยู่นิ่งนะคะถ้าเป็นช่วงเด็กเล็กๆอาจจะซุกซนไปมานะอยากรู้นั่นอยากรู้สิ่งนี้นะคะจับนู่นจับนี่มาดูช่างซักถามอันนี้แสดงว่าเขาเป็นเด็กที่อยากรู้อยากเห็นแล้วก็มีความฉลาดหรืออัจฉริยะอยู่ในตัวเพราะฉะนั้นอย่าว่าลูกอย่าเบรกลูกอย่าสกัดกั้นความคิดของลูกนะคะสนับสนุนให้เต็มที่ข้อที่3นะคะก็คือเด็กจะนอนหลับค่อนข้างยากนะคะเด็กที่มีความฉลาดอัจฉริยะเนี่ยจะนอนหลับยากนะคะสนใจสิ่งนั้นสนใจสิ่งแวดล้อมนะเพราะว่าสมองมีการกระตุ้นอยากรู้อยากเห็นอยู่ตลอดเวลาจึงไม่อยากหลับอยากนอนนะนี่ก็เป็นลักษณะอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เด็กมีความฉลาดแต่ว่าอารมณ์ต้องดีนะคะไม่ใช่ไม่หลับไม่นอนแล้วงอแงอันนี้ก็คนละอย่างกันนะลักษณะที่4นะคะก็คือทักษะด้านภาษาค่ะ เด็กที่มีความฉลาดนะคะจะมีทักษะด้านภาษาอาจจะพูดเร็ว จดจำคำศัพท์ได้เร็วนะคะแล้วก็เชื่อมโยงนะคะสิ่งต่างๆได้โดยที่เราไม่ต้องบอกต้องสอนนะคะเขาจะเรียนรู้เองจากสิ่งที่เขาเห็นปะติดปะต่อได้เชื่อมโยงความคิดได้อันนี้ก็คือโตมาเขาเป็นเด็กที่ฉลาดแน่นอนสิ่งที่5นะคะก็คือลักษณะการเล่นค่ะชอบเล่นในเด็กที่มีอายุมากกว่าหรือในวัยผู้ใหญ่หรือชอบพูดคุยกับ วัยสูงอายุคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายช่างซักช่างถามนะคะอยากรู้อยากเห็นชวนคนนั้นมาดูนี่ชวนคนนี้ไปดูนั่นนะคะถ้าเขามีการเล่นนะกับเด็กที่อายุมากกว่าหรือ ในวัยผู้ใหญ่กว่าเนี่ยแสดงว่าเด็กคนนั้นมีความคิดความอ่านนะคะเป็นเด็กที่เฉลียวฉลาดสามารถพูดคุยกับผู้ใหญ่ได้นั่นเองค่ะข้อที่6นะคะก็คือสามารถเชื่อมโยงเรื่องราวนะคะข้อมูลต่างๆนะได้ด้วยตนเองนะคะจากการกระทำของผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ทำแบบนี้จ้องมองดูนะคะแล้วก็คิดว่าอาจจะ เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เช่นคุณพ่อคุณแม่ไปทำกับข้าวของคุณพ่อคุณแม่คิดว่าหิวถึงคุณพ่อคุณแม่ไปอาบน้ำหรือว่าลูกอาบน้ำอาจจะร้อนอะไรต่างๆนะคือสามารถเชื่อมโยงการกระทำกับความคิดได้นั่นเองค่ะแล้วก็ข้อที่7นะคะเด็กที่มีความฉลาดจะเฝ้ามองจ้องหรือวัตถุสิ่งนั้นนานๆแล้วก็ช่างพูดช่างเจรจาซักถามในสิ่งที่สนใจอยากรู้อยากเห็นมากขึ้นนะคะลักษณะที่8ก็คือ จำของเล่นนะคะที่ เรานำไปซ่อนนะคะหรือว่าของต่างๆที่เคยอยู่ตรงนี้แล้วหายไปไหนจำได้สถานที่นั้นสถานที่นี้ที่พาเคยไปนะวัตถุสิ่งของต่างๆเขาจะจำได้อันนี้แสดงว่าเขาเป็นเด็กที่ช่างจดจำเด็กที่โตขึ้นมาฉลาดแน่นอนแล้วก็ข้อที่9นะคะก็คือเด็กที่ฉลาดจะมีสมาธิรักการอ่านหนังสือนะคะสนใจฟังนะคะเมื่อผู้ใหญ่เล่านิทานหรือเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟังนะเขาจะมีความสนใจในคำศัพท์นะใน โน้ตดนตรีหรือว่าในนิทานที่เราเล่าให้ฟังเนี่ยเขาจะจำได้นี่คือแสดงว่าเขามีการเชื่อมโยงนะแสดงว่าเขาเป็นเด็กที่ฉลาดมาก IQ ดีมากๆเลยแล้วก็ข้อที่10นะคะก็คือเด็กที่ฉลาดจะต้องเด็กที่มี EQ ดีด้วยอารมณ์ดีด้วยนะคะหัวเราะ สนุกสนานร่าเริงนะคะช่างพูดช่างเจรจาไม่อยู่นิ่งอันนี้คือเด็กที่ฉลาดอัจฉริยะก็จะนำมาด้วยซึ่งอารมณ์ที่ดีด้วยไม่เฉพาะอย่าง IQ อย่างเดียวเท่านั้นเองนะคะนี่คือ10ลักษณะบ่งบอกว่าลูกของคุณแม่เป็นเด็กที่ฉลาดอาจจะนำไปสู่เด็กอัจฉริยะได้เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ต้องหมั่นสังเกตกระตุ้นพัฒนาการลูกอยู่ตลอดเวลาเสริมพัฒนาการลูกอยู่ตลอดเวลาอย่าบล็อกนะคะความคิดนะคะความคิดสร้างสรรค์หรือความคิดอิสระของลูกคอยสนับสนุนให้เต็มที่นั่นเองค่ะนี่คือคลิปความรู้ดีๆที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งและหัวใจกันด้วยเมื่อมีคลิปดีๆเราจะได้เจอกันแล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ